เปิดภาพสุดน่ารักแพทนายน้องเรซซิ่งใส่เสื้อครอบครัวครั้งแรก ตั้งแต่เปิดตัวคบหาดูใจกันแล้วนั้นก็มีโมเมนต์สวีทออกมาให้เห็นอยู่บ่อยขึ้นสำหรับแพทณปภากับแฟนหนุ่ม รุ่นน้อง นายณภัทรบอกเลยล่ะค่ะว่าตั้งแต่คบกันจนถึงวันนี้ ก็คือหวานจนมดขึ้นไอจีไปหมดแล้ว ทั้งภาพคู่พร้อมภาพพร้อมหน้าพร้อมตากับน้องเรซซิ่ง ดูกี่ทีก็น่ารักไปหมดอย่างล่าสุดเพิ่มเติมความน่ารักด้วย การที่ทั้งสามคนใส่เสื้อแบบเดียวกัน หรือที่เรียกว่าเสื้อครอบครัวนั่นเอง โดยแพทได้โพสต์ภาพน่ารักน่ารักผ่าน ไอ จี ทำเอาเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาแซวจำนวนมาก จะน่ารักขนาดไหนไปชมกันจ้า